นี่คือนะครับ การปฏิบัติการ เปิดพื้นที่นะครับโครงสร้าง ที่พังถล่มนะครับต้องบอกว่าตรงโซนดีนะครับเนี่ยเข้าไป ได้ลึกมากนะครับ โซนดี และทุกๆโซนนะครับ จะเห็นนะครับ เย็นช่วงค่ำๆวันนี้นะครับช่วงเย็นช่วงค่ำวันนี้ นะครับน่าจะมีการ เข้าไปถึง พื้นที่นะครับที่ ผู้สูญหาย ยังติดอยู่นะครับไม่ว่าโซนใดสักโซนหนึ่งนะครับวันนี้ความหวังของพวกเรานะครับว่า น่าจะนะครับการเปิดพื้นที่ของเครื่องมือหนักเนี่ยน่าจะทำให้พวกเรา สามารถนะครับเข้าไป พบนะครับหรือไปเจอจุดที่ผู้ที่ยังสูญหายติดค้างอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นการเร่งทำงานของ เครื่องมือหนักนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าวันนี้นะครับทุกโซนนะครับทุกโซนเลย และการปฏิบัติการเนี่ย เป็นผลนะครับเนี่ยตอนนี้ รถก้ามปูนะรถตัวตัดก้ามปูนะครับเมื่อสักครู่สายไฮดรอลิกแตก ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าปฏิบัติการเสริมทันที นะครับหลังจากที่ เมื่อสักครู่นะครับสายไฮดรอลิกแตก ตอนนี้ก็เข้าไป ปฏิบัติการเสริมอีกทันทีนะครับ ในโซน D นะครับโซน D และโซน C ต่อเนื่องกัน นะครับส่วนนี้ครับ ในโซน A เพื่อนๆครับ พี่ๆจาก กองพันทหารช่างนะครับกองทัพบก นี่ครับวันนี้ต้องบอกว่าลุยหนักมากเลยนะครับวันนี้ลุยหนัก ตอนนี้ก็ นี่ครับโซน A ด้านหน้านะครับโซน A ด้านหน้าในพี่ๆของ ทหารช่างนะและจะเห็นว่าทุกโซนนะวันนี้รวมไปถึง ด้านบนนะครับที่เราสามารถนำรถขุดเจาะขึ้นไปเปิดพื้นที่ที่ข้างบนนะครับเนี่ย ตอนนี้จะเห็นเลยว่า ความคืบหน้านะครับ ความคืบหน้าของ การ
อาสาสมัครจากบ้านบึงอาสาสมัครจากบ้านบึงชำนาญการการตัดแก๊สชำนาญการการตัดแก๊สตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่กองอำนวยการครับอยากให้กองอำนวยการรับจดทะเบียนไว้ด้วยครับ ได้ครับ
ในภาพตอนนี้นะครับนี่ อัปเดต ให้เป็นระยะนะครับสถานการณ์ล่าสุด 19:20 น. 19:20 น.นะครับ ที่บริเวณโซน C นะโซน C ตอนนี้นะครับ การเปิดพื้นที่ต้องบอกว่าเคลียร์ได้นะครับเคลียร์ได้มาก ในทุกๆเวลานะในทุกๆวันเลย ใน การปฏิบัติการร่วมกับเครื่องจักรนะครับแล้วก็รวมไปถึงทีมกู้ภัย นะครับที่เข้าทำการ search ค้นหาเมื่อมีการเปิดพื้นที่ใหม่ เราจะเห็นว่าในแต่ละวันนั้นเราลุกคืบนะครับเราลุกคืบเข้าไปได้ มากนะครับทะลุเชื่อมถึงกัน นะครับอย่างโซน C นะครับก็ ข้ามมาโซน D เดลต้าเนี่ยก็จะเห็นว่ารถใหญ่เนี่ยปีนขึ้นไปนะครับเพราะว่าการปฏิบัติการเนี่ยจะต้องทำการควบคู่กันคือต้องรื้อโครงสร้างด้านบนด้วยนะครับเพราะว่าหากเรารื้อข้างล่าง มากไปเนี่ยจะทำให้ฐานล่างไม่มีนะครับแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่ข้างบนก็จะทำการถล่มหล่นลงมานะครับเป็นอันตรายกับทีมปฏิบัติการได้นะครับเพราะฉะนั้น ควบคู่กันนะครับ ตี 2:27 นาทีนะครับ 2:27 น.เราจะเห็นนะครับว่าเบอร์ 21นะครับแล้วก็นี่ครับทีม กู้ภัยของร่วมกตัญญูนะครับยัง ช่วยกันนะครับ ตอนนี้ ปีนขึ้นไปอยู่บนโน้นเลยนะครับ ด้านบนของ โซนเอนะครับ เบอร์ 6นะครับทำงานคู่กับเบอร์ 21เบอร์ 21นี่ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเติมศักดิ์ครับ
พี่มาจากที่ไหนครับ
TUM ครับ
ขอบคุณนะครับพี่วันนี้ลุยได้เยอะนี่รถใหม่เลยใช่ไหมพี่ ผมเห็นไม่เอี่ยมเลย นะขอบคุณนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องจักรหนักที่ ทุ่นแรงพวกเราแล้วก็สามารถเปิดพื้นที่ให้ได้มากเลยนี่เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งใน หลายต้องบอกว่าหลายคันมากวันนี้ใน การปฏิบัติการเปิดพื้นที่ของโครงสร้างอาคารที่พังถล่มนะครับ วันนี้ สามารถ เปิดเข้าไปลึกทุกคนดูตรงโซนดีนะครับเนี่ย ที่เห็นนะครับโพรงมีเจอโพรงเจออะไรก็เจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยก็จะลงไปทำการ search ค้นหาในทุกครั้งที่เครื่องจักร หยุดปฏิบัติการได้พักนะครับ หรือขณะที่ปฏิบัติอยู่หากเจอสิ่งผิดปกตินะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะขอหยุดและขึ้นไปตรวจสอบนะครับ วันนี้นอกจากในพื้นที่โซน D ที่เห็นอยู่นะ โซน A ก็กำลังจ้วงและนู่นครับ พื้นที่ใหม่ วันนี้ด้านบนนะโซน E เจ้าหน้าที่เอารถลุยขึ้นไปบนนู้นเลยครับ ลุยขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปตัด โครงสร้างขนาดใหญ่แล้วก็ ยก ย้ายลงมานะครับคอยลงมา ก็วันนี้คาดว่าเย็นๆค่ำๆนะครับ การเปิดพื้นที่แบบนี้จะทำให้พวกเรานั้นสามารถเข้าไปเจอจุดที่ผู้สูญหายยังติดค้างอยู่อย่างแน่นอนนะครับ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับ